ปายแสบ มาคนเดียวก็แสบทุกคน ด้วยตอนนี้มาคนเดียวเนาะเพลงลิขสิทธิ์ไม่ต้องห่วง ไปเล่นหมดไม่มีคนห้าม อย่าลืมนะ มาคนเดียวได้จ่ายคนเดียวนะ มาสองคนมันยังหารไง ความน่ารักของน้อง entertain เก่งนะทุกคน น้อง entertain เก่งอะเดี๋ยวนี้น้อง entertain เริ่มเก่งแล้ว เริ่มพัฒนาด้วยด้วยการมาคนเดียวมันมันต้องไง แล้วแบบเอ็นดูเต้ย ปลายสายเปย์ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ถ้าโดดน้ำให้พันห้า เอาสิจ้า น้องก็รีบเลยสิจ้า ไอ้ลำพังจริงๆ ไม่ให้ทำอะไรปลายเขาก็สายเปย์อยู่แล้ว แต่ด้วยความสนุกสนาน น้องก็รีบถอดรองเท้าโดดเลยจ้า คือแบบ โอ้ยน่ารัก คือเต็มที่มากทุกคนเต็มที่มากแล้วแบบ มันดูสนุกนะเมื่อคืนเนี้ย ดูแบบแล้วปายเขาก็รีแลกซ์ปายเขาก็ดูไม่กดดันดูไม่ดูไม่แบบว่า อืม ดูน้องไม่ ไม่เกรงอ่ะ อืม ทุกคนก็น่ารัก พี เอฟ ซี ก็น่ารัก ดูเหอะทุกคนน่ารักมาก
เสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเองสักหนึ่งทีครับ ตอนนี้ ฝนหยุดตกแล้วขออนุญาตถอดเสื้อกันฝนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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  ผมถอดได้นักดนตรีอย่าเพิ่งถอดครับ ไว้ร้องเพลงฝนตกไหมก่อนนักดนตรีถึงถอดได้ อะ เหน็บเอลเหน็บเอลก็ไม่ได้ครับ มันเป็นกิมมิคของเราทุกคน เธอก็อย่าเพิ่งถอดเวลาฝนตกอ่ะ เธอต้องดูแลตัวเองให้ดีไม่งั้นเธอจะไม่สบาย ฮะ พี่อบเชย ทำไมไม่ใส่เสื้อกันฝนครับ เราร้อน ถ้าเธอร้อนก็ให้เขาเปิดผ้าม่านกั้งนี้ออก แล้วพ่อแต่เปิดผ้าม่านกั้ง เอ้ย ให้เกียรติชุดที่เราใส่มาด้วยวันนี้ ข้างหลังเธอยังไหวหรือเปล่า ชั้นสองเรามองไม่เห็นเธอเลยเห็นแต่ซุ้มไก่ตอนนี้เนี่ย เธอยังไหวใช่ไหมเธอยังไหวใช่ไหม พี่ป๊อปฝากประชาสัมพันธ์ว่าสำหรับใครที่อยากจะมอบของสามารถเดินลุยน้ำเดินลุยน้ำมาค่อยมอบของให้เรานะครับ
เนี่ยอย่าอย่าไปท้าเขาสิ
รอเลย แต่ เดินมาเฉยๆมันเบสิกไป ขอไหว้ท่าฟรีสไตล์มาแล้วกัน โอเคไหม
คือคือใครอยากใครอยากเต้นมานั่งข้างหน้าเลยใช่ไหม
อ่าใครอยากเต้นมาได้เลย
มานั่งนั่งข้างหน้าเลย
ผมชอบดูมากเลยเวลาเขาลำระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจอใจสายน้ำหลังไหลสายน้ำหลังไหลกระทบหาดทรายดังเคิมเคิม แต่ตามจริงที่เขาบอกมันก็ถูกเนาะเพลงมันบ่งบอกอายุของคนเรา อะ อะไรอะ อะไรนะครับ นักรบอะไร
อยากลงน้ำแล้ว
อยากลงน้ำก็ลงเลยครับสบายสบาย เดี๋ยวผมจะ เพื่อจะไม่เป็นการตัดสคริปต์ออกไปไกลๆนะครับขออนุญาตร้องผลงานเพลงช้าสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งเพลงครับผมไป โอ้ขอบคุณครับ ที่หัวใจไป ขอบคุณครับแม่อย่าเพิ่งลากเป็ดไปนะ เดี๋ยวจะลอยเป็ดอยู่สักพักหนึ่ง มาจริงแต่ตามจริงถ้าคนใจจริงมากกว่านี้เขาต้องไหว้ท่าฟรีสไตล์มาแล้ว อะไร เธอไม่เคยได้ยินเหรอ ว่ายน้ำข้ามฟากไปหาเธอน่ะ
ไปไป
ครับ
มันมันมีคนจะทำอยู่
อ่ะ
เต้ยเต้ยเต้ยมาเต้ยเต้ย มันบอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นน้ำวันนี้เต้ยมา
อ่ะเต้ยลองลงไปสิ ถ้าเต้ยกล้าลงพี่ให้หนึ่งพันบาท เออเออเออ น้องเต้ยจะกล้าหรือไม่กล้า เพื่อพิชิตเงินหนึ่งพันบาท ฮะ
มันน้อยไป
มันน้อยไปด้วยเหรอ หนึ่งพันห้าร้อยบาทลอยเป็ดไปหาทุกคน
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ
อันนี้สิงห์มิวสิกแบนด์หาเงินเข้าวงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเต้ยเขาเพิ่มมาอีกแล้วไปสองพัน ไปสองพัน มันน้อยไปไปสองพันน่ะ พันห้าไป โอ้โห ทำไมทำไม ไม่วัดก่อนว่ามันตื้นหรือลึก เจ็บหรือเปล่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอยเป็ดไปลอยเป็ดไป ลอยเป็ดลอยเป็ดลอยเป็ด โปรดิวเซอร์มาร้องลิขสิทธิ์เลยครับผม ดวงตาของฉันน่ะมืดมิด ชีวิตฉันยัง อะไรใครเล่นก็หารช่วยกันสิ อ๋อเต้ยไปแล้วเหรอ ยังไม่คุ้มพันห้าเลยบอกให้ลอยเป็ดไปหาทุกคน พี่จะเอาตัวแทนเป็ดนี่ส่งความคิดถึงให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ คิดถึงกันหรือเปล่า วันนี้มอบผลงานเพลงนี้แทนความคิดถึงให้กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ Let's go ฮะ
อ่าททีนี้จะลอยเป็ดกันแล้วนะครับ ใครอยากมีทิปให้พี่เต้ยก็สามารถส่งให้ได้นะครับ
ใช่ครับ อะไรพันห้านี่ไง
สู้เขาลูกเพื่อวงลูก
โอเค ไปลอยเป็ดไป โอ้โหพี่ไม่มีเงินพันห้าเลยว่ะ ไปลอยไปลอยไป ลอยไปจนกว่ามันจะจบเพลงเนี่ย เอากินเต็มเลยนะไอ้เต้ย มึงกินเต็มเลยนะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs> เต้ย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 เงินที่ได้ไม่ใช่เงินส่วนตัวเงินวงเลย
อ่า เงินวงก็ลงไปช่วยกัน
แบบแบบเมื่อกี้นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับทำตามกันได้นะครับ
อ่า เสียสละเพื่อวง โอเคเดี๋ยวร้องเพลงให้น้องเต้ยแล้วกันครับผม